ตอนนี้ผมกำลังวาดภาพใหม่ครับกราบขอบพระคุณ คุณอาคมงาน ที่โรบินสันงาน ล้อมรั้วมันนะ <laughs> ให้ ขนมมากินครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับพี่ชาย <laughs> อย่าไปซื้อสีครับ <laughs> เดี๋ยวงานตกแต่งร้านเดี๋ยวว่า อย่าใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ <laughs> ครับสวัสดีอาพี่พี่ไทยวัสดุครับ <laughs> ใช้คอมพิวเตอร์ผสมสีกันเลยเป๊ะ <laughs> ขอบพระคุณคุณอาคุมคุมที่คนคุม งานที่ให้ขนมมาครับ <laughs> โอ้กินเหล้ากันเต็มเลยพี่พี่ แล้วพี่ที่เป็นกาดพี่ตำรวจมาคุมผับด้านในแบบ ไอ้โน้ตกินเหล้ากินเบียร์ยัง ถ้าเกิดยังจะหามาให้โอ้ผมบอกไม่เอาครับกลัวยาวนี่ยังใช้ไม่หมดเลยครับ ไม่กล้ากินครับ
ลืมถามเลยอาจารย์ขายไปเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> ครับ อ๋อ ขออยู่ในหมื่นหนึ่งครับ เพราะว่าจริงๆผมจะเอาไปติดร้านนะแต่ ผมผมเก็บมากเลยเก็บกว่าทุกครั้งเลยก็เลย ก็เลยแต่คราวนี้ผมเป็นหนี้เยอะผมก็เลยอ่ะ อยู่ในหมื่นหนึ่งแล้วอยากได้อยากบูชาท่านเท่าไหร่ก็บอกผมละกัน ผมจะเอาไปใช้หนี้ครับ ไม่ไม่เก็บไว้แล้วครับ
ถามเฉยๆว่า
ครับ
เขาเห็นวาดวาดอย่างนี้ไงอยากรู้ว่า
ครับได้ครับ แต่คราวนี้คงคงไม่อยู่แค่พันเดียวแล้วครับคราวนี้อยู่ที่หมื่นหนึ่งแล้วก็ ต่อผมเอาครับ ผมเป็นหนี้เยอะครับค่าเบียร์ครับใช่ ครับ ก็ สวัสดีครับอย่าไปซื้อสีครับพี่ชาย ก็เป็นหนี้เยอะครับกะเอางานที่รักมาขายเลย มาบูชาให้บูชาเลยแต่คงไม่มีใครบูชาแล้วฝีมือผมไม่ดี <laughs> หมื่นหนึ่ง ครับผมขอบคุณที่โลตัส โรบินสันลพบุรีแล้วก็ แล้วก็งานล้อมรั้วมันครับผม ที่ให้ผมวาดรูปครับ ยังไง บูชารูปที่ผมกำลังวาดก็ได้อยู่ในมือเอ้ยอยู่ในพันหนึ่งครับ แต่รูปนี้เป็นรูปรักผม <laughs> ก็เลยอยู่ในหมื่นหนึ่งครับโอเคครับวาดรูปแล้วขอบคุณคุณอาที่ให้ขนมมาครับ ขอบคุณคนที่ให้ตังค์มาครับ